สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็ มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับผมมารีวิวครับผม ก็ เป็น adapter นะผม ที่ใช้กับ ก้อนแบตของ DeWalt เพื่อที่จะต่อเข้ากับเครื่องมือของ Makita นะผม รูปร่างภายนอกก็ จะเห็นว่าตัวนี้จะมีสามขา เหมือนกับ Makita นะผม ส่วนทางนี้ก็จะมีแค่สองขา เสียบเข้ากับขั้วของก้อนแบต DeWalt นะครับผม เป็นพลาสติกธรรมดานะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็น ยู เอส บี port เหมือนกันนะผมตรงนี้ น่าจะสามารถนำไปชาร์จโทรศัพท์หรือชาร์จอะไรได้ด้วยครับผมโดยใช้สาย ยู เอส บี นะผม อ๋อจริงด้วยครับผมห้าโวลต์ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ตัวนี้ครับ โอเคถ้าใช้ได้ดีก็ถือว่า คุ้มค่าอยู่นะผม มีสองฟังก์ชันด้วยกัน โอเคครับ เราลองดูรายละเอียดรอบๆกันนะผม โอเคเดี๋ยวจากนี้ผมจะลองเอาไปทดสอบกับอุปกรณ์ ของ Makita ดูครับผมรวมทั้งเครื่องมือจีนนะผมที่ใช้ก้อนแบต Makita ได้นะผม เป็นตัวอย่างครับผมบาง เครื่องมือ ก็เสียบได้ง่ายลงล็อกพอดีครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากที่ blower ก่อนนะผม ก็จะดูแปลกๆนะครับผมเพราะว่าความสูงก็จะเพิ่มขึ้นเพราะเรามี adapter มาต่อเพิ่มครับผม แต่ก็ ใช้ได้ครับผม ดีกว่า เอ่อเรา ฉุกเฉินนะเราไม่มี ก้อนแบตเตอรี่สำรองครับผม โอเค ต่อไปก็ลอง เลื่อยวงเดือนของ Makita นะผม ตัวท็อปตัวนี้ ว่าจะใช้งานได้ไหม ไม่มีปัญหานะผม ใช้งานได้ครับผม มีอยู่เชือกหนึ่ง ผมเอง ออกไปทำงานนอกพื้นที่ครับผมไปสร้างกระท่อมที่ปลายนานะผม ตัดไม้ตัดอะไร บังเอิญว่าแบตเตอรี่ Makita ผมบางทีใช้ไปแล้วมัน ไม่พอครับผมเอาไปหลายก้อนก็จริงแต่ว่ามันไม่พอ ก็เลย ซื้อ adapter นี่มาเผื่อฉุกเฉิน โอเคครับเดี๋ยวลองไปดู เราเตอร์จีนดูนะผม แน่นหน่อยนะผมเราเตอร์นี้ แต่ก็ใส่ได้ครับผม เดี๋ยวมาลอง อย่า ยู เอส บี port นะผม ชาร์จพัดลมดูครับผมพัดลมแบตเตอรี่ นะชาร์จจริงนะผมไฟสีแดงติดนะผม ใช้ได้ผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะผมสรุปก็คือ เจ้าเครื่อง adapter ตัวนี้ผม ผมซื้อมาในราคาน่าจะสองร้อยสามสิบเก้าบาททำนองนี้ครับผม สองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยสามสิบเก้าบาทสี่สิบบาท ก็ ถึงแม้พลาสติกจะดู ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับผมแต่ใช้งานได้จริงครับผม ก็ มีไว้ก็ ไม่เสียหลายนะผมเพราะว่าบางทีแบตเตอรี่เราก็มีจำกัด การใช้ แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นมาใช้ เหมือนตัวนี้เป็น DeWalt มาใช้ กับ Makita นี่ก็ ทำให้บางที งานฉุกเฉินอะไรของเรา สามารถใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้มาแทนได้นะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ